สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกันอีกครั้งกับ Scoop ดีๆมีสาระ และมาตรการอนุรักษ์พลังงาน ตอนนี้เราอยู่ที่สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกหนึ่งอาคารที่เข้าร่วมการแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย หรือโครงการ Beat2010 ครับ
โครงการ Beat2010 เป็นโครงการที่น่าสนใจ เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่รณรงค์นะคะให้ประชาชนและก็เยาวชนเนี่ยค่ะ มีความสนใจในเรื่องของการประหยัดพลังงาน แล้วสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับการคัดเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนอาคารของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมในโครงการนี้ค่ะเพื่อร่วมกิจกรรมในเรื่องของการปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยนะคะแล้วบุคคลทั่วไปเนี่ยได้หันมาสนใจแล้วก็ร่วมกันประหยัดพลังงานค่ะ
หอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีอายุมากกว่า 30 ปี ตัวอาคารจึงทรุดโทรมไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะกรอบหน้าต่างซึ่งปิดไม่สนิททำให้ลมเย็นรั่วไหลสู่ภายนอก สูญเสียทั้งพลังงานและค่าใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์ จึงมีการแก้ไขโดยการติดตั้งหน้าต่างไว้ด้านในอีกหนึ่งชั้นอย่างนี้เลยครับ ซึ่งวิธีนี้นอกจากจะป้องกันลมเย็นรั่วไหลแล้วยังอนุรักษ์โครงสร้างเดิมของอาคารไว้ได้อีกด้วย ทั้งยังทำให้มีผลประหยัด 300,000 หน่วยต่อปี หรือ 100,000 บาทต่อปีทีเดียวครับ สมกับเป็นหอสมุดรู้ใช้รู้รักษารู้คุณค่าอนุรักษ์พลังงาน อย่างนี้ต้องโหวตแล้วครับ Beat2010 การแข่งขันอาคารอนุรักษ์พลังงานครั้งแรกของประเทศไทย ร่วมรายงานผลการประเมินการตรวจสอบและประเมินผลประหยัดโดย